İki doz aşı almış olanları dahi etkileyebilecek bir mutasyona sahip.
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะฝนพาทุกคน มา
Dolayısıyla şu ana kadar bildiklerimizi üretebiliriz belki de bu anlamda Almanya
ถอนฟันนะคะ หรือว่า ผ่าฟันคุดนะคะ
sabah saatlerinde ilk tepki veren ülkelerden biri oldu.
ในตุรกีนะคะฝนก็ไม่รู้นะคะว่าราคาเท่าไหร่นะคะ
Artık Güney Afrika'dan uçuşlara kısıtlama getirdi.
คือตอนแรกอะฝนปวดกรามใช่ ป่ะ
Bu gece yarısına itibaren Güney Afrika yüksek varyant bölgesinin süresi ilan edildi
แล้ว ทีนี้หมอเขาก็ เลยแบบ รักษายังไงมันก็ ไม่หายนะคะ เพราะ ว่าไปหาหลายที่นะคะ
ve sadece oradan uçuşlarda havayoluyla gelecek olanlarda
ก็ยังเหมือนเดิมนะคะ แล้ว ก็เขาก็เลยแบบว่า
sadece Almanları kabul edecek ülkeye
เอ็กซเรย์ ให้นะคะ แบบเขาบอกว่า <laughs> ฟันคุดนะคะ
aşılı olmuş olsalar dahi
ฝนก็เลยว่าโอเคฟันคุด
14 gün boyunca karantinada kalacaklar. Gerçekten dikkat çekici bir karar bu.
ไม่ใช่แค่ซีกเดียวนะคะเขาบอกว่า
Sadece Almanya değil tabii, baktığımızda İngiltere'den ve İtalya'dan da benzer kararlar geldi.
ทั้งข้างบนทั้งข้างล่างเลยนะ คะ คือเยอะมากนะคะ แต่วันนี้ก็
Avrupa Birliği'nden de önümüzdeki dakikalarda ya da saatlerde benzer karar çıkabilir.
เขา คงจะผ่าออก ซีกหนึ่งก่อน นะคะ <laughs> ฟันจะหมด
Çünkü bu konuda Dünya Sağlık Örgütü'nün de sen de ifade ettiğin
ปากแล้วนะ ทุกคน เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าจะราคา
yeni varyantı değerlendirme aşaması var.
ประมาณเท่าไหร่นะ คะ เดี๋ยววันนี้นะคะฝนก็จะมาบอกทุกคนเนาะ
Buna ilişkin de gelecek olan açıklamalar Avrupa Birliği'nin önümüzdeki dakikalarda
ค่ะ อันนี้อยู่ชั้น2นะคะ สามีทำอยู่ข้างในนะคะ ไม่รู้ว่านางมาอุดหรือนางมาอะไรนะคะ นางมาทุกอาทิตย์เลยนะคะ ทุกวันศุกร์เลยนะคะ ก็มาเสร็จนะคะ ของฝนก็จะเป็นรอบประมาณบ่าย 3นะคะ รอหมอ ไม่รู้ว่าจะเจอหมอผู้หญิงหรือหมอผู้ชายนะคะทุกคน กราบสวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะคะทุกคน <laughs> ก็หลังจากที่ฝนไปถอนฟันมานะคะ ก็สรุปแล้วก็คือถอนนะคะ เป็นฟันคุดนะคะ อันดับแรกนะคะ คือต้องเล่าตั้งแต่แบบเรื่องมาเลย <laughs> ตั้งแต่เริ่มแรกมานะคะ คือฝนอะ ปวดกรามนะคะ ปวดกรามนะมันปวดมาตั้งแต่ที่ไทยแล้วนะคะ เพราะว่าก็ไปหาหมอที่ไทยนะคะ เขาก็ให้ยาคลายกล้ามเนื้อนะคะ ยาคลายกล้ามเนื้อยาแก้อักเสบนะคะ มากิน ฝนก็กินจนตามที่หมอบอกนะคะ กินจนหมดก็คือไม่หายนะคะ สรุปฝนก็มาที่นี่นะคะ แล้วแฟนก็เลยแบบว่าเธออยากหาหมอที่นี่ไหมโอเคก็ไปหานะคะ พอไปก็ไปหลายที่นะคะ <laughs> คือ ไปที่เดียวแต่ไปพบหมอหลายหมออ่ะแบบหลายคนนะคะ <laughs> สรุปแล้วก็คือไม่หายนะคะ คือเขาให้ซิลิโคนมาอะไรไม่รู้นะมาใส่ตอนเวลาเรานอนอย่างเงี้ยเนาะ พอใส่ซิลิโคนตอนนอนอ่ะ มันไม่ใช่แบบซิลิโคนนิ่ม มันเป็นซิลิโคนแข็ง แล้วทีเนี้ยเวลานอนอ่ะ ตื่นมา ฝนรู้สึกปวดฟัน ฟันกรามของฝนนะมันพังแล้วแบบ มันพังตั้งแต่กินเม็ดมะขามแล้วนะ สายโรงงานนะจะรู้ว่าเม็ดมะขามอะมะขามคั่วนะอร่อยมากเลย <laughs> เวลาทำงานเคี้ยวไปนะคะสุดท้ายฟันพังนะคะแล้วทีนี้ พอไปหาหมอหลายที่ใช่ไหมแล้วก็ทำตามที่หมอเขาบอกมันก็ไม่ดีขึ้นนะคะมาจนวันหนึ่งมันเริ่มปวดมากขึ้นฝนก็เลยเอาซิลิโคนมาใส่อีกรอบหนึ่งพอตื่นขึ้นมาจ้ะมันค้างเลยแบบมันปวดเลยอะปวดแล้วก็ค้างแบบ อ้าก็ไม่ได้แบบอ้าก็ได้แค่นิดเดียวแบบกัดสุดก็กัดเจ็บน่ะนั่นแหละก็เลยแบบไปหาหมอ ทีนี้ก็เลยไปหาหมอฟันปรึกษาหมอฟันเลยหมอเขาก็เลยเอ็กซเรย์ให้นะคะเขาบอกว่าฟันคุด ฝนก็งง <laughs> ฝนก็งงฟันคุด มันเกี่ยวกันเหรอฝนก็ว่ามันเกี่ยวกันเหรอมันเกี่ยวเหรอที่ทำให้ กรามของฉันมันค้างมันปวดอะไรอย่างเงี้ยนะคะฝนก็เลยว่าโอเคถ้ามันเป็นฟันคุดเอาออกเลยฝนก็คือมันปวดไม่มากนะคะไอ้ฟันน่ะมันปวดไม่มากนะคะแต่มันปวดคือมันปวดที่กรามนะคะ ก็เลยว่าโอเคเอาออกค่ะ แต่หมอเขาก็ถามนะว่าจะเอาออกเหรอเพราะว่าเวลาเขาเคาะดูอะไรดูเงี้ยฝนก็ไม่ได้ปวด ฝนไม่ได้ปวดแล้วทีนี้ ก็เลยว่า ฉันจะเอาออก คือแบบฝนก็คิดว่ามันอาจจะเกี่ยวกันเอาออกแล้วมันก็อาจจะดีขึ้นอะไรเงี้ยเนาะมาผ่านมาได้ประมาณสัก2 วัน 3 วันแล้วนะคะก็แบบยังมีแบบ ปวดเหงือกนะคะปวดเหงือกแล้วก็ แต่กรามอ่ะมันก็ยังไม่ได้หายนะคะเพราะว่าเวลาอ้าปากเนี่ยมันเหมือนเป็น2จังหวะมันดังก๊อกก๊อกอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็แบบเวลาเรา อ้าปากหาวอ้าปากแปรงฟันหรือว่ามีการเกร็งอะไรเนี่ยคือมันจะค้างเลยก็คือแบบสรุปแล้วก็เหมือนแบบมันไม่ได้หายแต่มันก็ดีกว่า ตอนที่ยังไม่ได้เอาออกนะคะการถอนฟันที่นี่นะคะ กับการถอนฟันที่บ้านเราคือมันต่างกันมากนะคะ ฝนน่ะ เป็นคนที่เกลียดมากเรื่องการถอนฟันอะไรที่เกี่ยวกับฟันคือเกลียดสุดๆคือการฉีดยาชา เกลียดมากมันเจ็บมากนะคะเพราะว่าตอนที่ ฝนนะคะไปผ่าฟันคุดที่ไทยนะคะทุกคนหัวสักหัวขมไหม หมอเฮ็ดแห้งโพดไหมแบบพ่อแต่แล้วโอ้ยขาสั่นพับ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 อยู่ไหม สุ <laughs> คิดเบิ่งว่าเฮ็ดแห้งส่ำใด คือพอมาที่นี่นะคะมันทำให้ฝนแบบรู้สึกแบบผ่อนคลายเลยอะเกี่ยวกับการถอนฟันนะคะคือหมอมือเบามากฉีดยาชาก็แบบเหมือนเขาค่อยๆค่อยๆฉีดค่อยๆเอายาเข้าไปนะคะไม่ได้แบบ ทั้งฉีดทั้งกดนะคะอยู่บ้านเราฝนเจ็บ <laughs> เจ็บสุดๆนะเพราะว่าอะไร เพราะตอนเรียนประถมอ่ะมีหมอนะคะมาผ่ามาถอนฟันให้นักเรียนนะคะตามแบบ ต่างจังหวัดต่างอำเภอต่างตำบลอะไรเงี้ยนะคะมากี่รอบฝนได้ถอนทุกรอบฝนก็เลยเกลียดการถอนฟันอะไร <laughs> มาตั้งแต่นั้นเลยนะทุกคน พอมาที่นี่น่ะ เขาทำดีมากเลยนะทุกคนคือแบบ คือหมอเขาก็ไม่ได้แบบว่าให้เรานอนแบบเอาหัวลงไปเลยอย่างเงี้ยก็ไม่ใช่นะคะเขาก็แบบให้เรานอนแบบเอียงเอ็นเอ็นเบาะแค่นั้นเองนะคะแล้วเขาก็แบบเขาก็ถอนเขาก็ถอนเขาก็ไม่ได้แบบว่าทำแรงทำอะไรนะเพราะเขาก็ค่อยถอนไปนะคะค่อยๆถอนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะว่ายาชามันก็ยังอยู่เราก็ไม่ได้รู้สึกอะไรมากมายเนาะพอถอนเสร็จนะคะ ความน่ารักของหมอนะคะ เขาก็มาต่อฟันนะให้ฝนดูนะ <laughs> ทุกคน มานั่งก็มายืนต่อฟันให้ฝนดูนะคะ เขาก็บอกว่าเนี่ยฟันเธอเป็นอย่างเงี้ยเขาก็ถามว่า เอาเก็บไว้เป็นที่ระลึกไหม <laughs> น่ารักไปอีกนะคะคือแบบว่า ฟันกรามฝนนะปกติแล้วนะคะคือแบบว่ารากฟันของคนอ่ะมันจะเป็นยังไงมันจะตรงใช่ปะแต่ของฝนอ่ะมันยาวนะคะมันยาวแล้วมันก็เป็นจะงอยอย่างเงี้ย มันเป็นจะงอยขึ้นอย่างเงี้ยคือแบบยาวมากรากฟันยาวมากเลยนะคะฝนก็เลยว่าโอเคดีแล้วที่ฉันตัดสินใจเอาออกนะคะเวลากินอะไรมันจะได้แซ่บๆนะคะ <laughs> แต่ไม่รู้ว่าจะแซ่บหรือเปล่านะคะเพราะว่าตอนนี้ก็ยังแบบว่ามันปวดเหงือก ยังไม่ได้แบบหายดีหายสนิทนะคะแบบก็ยังปวดเหงือกอยู่นะคะเพราะว่าเราก็สายกินนะคะมันเป็นอะไรที่ทรมานมากทุกคน <laughs> สำหรับค่าใช้จ่ายนะคะสำหรับชาวต่างชาตินะฝนถอนฟันคุดนะคะก็300เทเลนะคะทุกคนฝนก็คิดว่ามันไม่แพงนะ คิดไปคิดมาก็ไม่ได้ต่างจากบ้านเรามากนะคะแต่หมอที่นี่คือทำดีมากฝนประทับใจมากนะคะมันทำให้ฝนแบบว่าไม่กลัวการถอนฟันอีกเลยนะคะ ค่ะวันนี้ก็เป็นการเล่าแชร์ประสบการณ์นะคะหรือเป็นการรีวิวนะคะคุณหมอนะคะคลินิกถอนฟันที่นี่นะว่าเขาทำดีไหมราคาประมาณเท่าไหร่นะคะให้ทุกคนนะคะได้ฟังกันนะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะฝนก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะก่อนจากกันนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ฝนด้วยนะคะวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ